สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกเจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับสูตรดีๆฟรีๆเช่นเคยค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นสูตรเลขดับประจำแต่ละหลักนะคะ สูตรเลขดับห้าหลักที่แอดมินนำมาลงให้วันนี้นะคะ เป็นสูตรที่เดินต่อเนื่องมาจากงวดที่แล้วค่ะ จะเป็นสูตรดับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนและหลักสิบหลักหน่วยล่างนะคะ ทั้งหมดห้าสูตรนะคะ ในชุดคูณสามพารวย ลงมาให้นะคะ หลายงวดแล้วยังไม่มีผิดนะคะ มาดู สถิติการคำนวณงวดที่แล้วนะคะ เลขดับ สูตรดับหลักร้อยนะคะ แอดมินคำนวณได้เลขศูนย์ หลักสิบคำนวณได้เลขสี่หลักหน่วยคำนวณได้เลขเก้าค่ะ ผลการออกรางวัลสามตัวบนออกแปดเก้าสามนะคะ ก็ดับได้ประจำแต่ละหลักเลยนะคะ เพราะว่าเลขดับที่คำนวณได้มันไม่มาให้เห็นในงวดนั้นๆนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นดับหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยค่ะ มาดูในส่วนของสิบล่างและหน่วยล่างนะคะสำหรับสูตรหลักสิบล่างและหน่วยล่างชุดนี้งวดที่แล้วนะคะ เลขดับ ดับได้เลขแปดสำหรับสิบล่างและหลักหน่วยดับได้เลขศูนย์นะคะ ในงวดนี้ค่ะก็ดับ สองตัวล่างออกห้าเก้านะคะ ก็สามารถดับได้ถูกต้องครบทั้งห้าสูตรเลยนะคะ ในชุดคูณสามพารวยแอดมินก็จะพามาคำนวณต่อเลยค่ะสำหรับเพื่อนที่สนใจสูตรเลขดับนะคะ โดยสูตรการคำนวณอ่าเริ่มทีละสูตรเลยนะคะ เริ่มจากสูตรดับหลักร้อยค่ะ ดับหลักร้อย เราก็จะใช้หลักร้อยคูณสามนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นเลขดับของงวดนั้นๆ หลักร้อยของเราก็คือเลขแปด เราก็นำแปดมาคูณสามได้เลยค่ะ แปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ เรานำเลขสี่นะคะ มาเป็นเลขดับค่ะ เพราะฉะนั้นดับหลักร้อยในงวดนี้ก็คือเลขสี่ ต่อไปนะคะ สูตรที่สองดับหลักสิบค่ะดับหลักสิบเราจะใช้หลักสิบคูณสามหลักสิบของเราคือเก้า เก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบเจ็ดก็นำเลขเจ็ดนะตัวท้ายมาเป็นเลขดับได้เลยดับหลักสิบก็คือเลขเจ็ด และหลักหน่วยนะคะหลักหน่วยเราจะใช้หลักหน่วยหลักหน่วยคูณสามหลักหน่วยค่ะเราคือเลขสาม สามคูณสามได้เก้าค่ะ เลขดับหลักหน่วยก็คือเลขเก้า มาดูในส่วนของดับหลักสิบล่างนะคะดับหลักสิบล่าง จะใช้หลักสิบล่างคูณสามแล้วก็มาบวกสามคงที่หลักสิบล่างของเราก็คือเลขห้า นำห้ามาคูณสามค่ะ และมาบวกกับสามคงที่ ห้าคูณสามได้สิบห้า นำเลขห้านะคะมาบวกสาม ห้าบวกสามได้แปดเลขแปดก็จะเป็นเลขดับหลักสิบล่างค่ะ มาดูดับหลักหน่วยล่างต่อเลย ใช้หลักหน่วยล่างนะคะคือเลขเก้า คูณสาม และนำผลลัพธ์ที่ได้มาลบหนึ่งคงที่ เก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ด นำเลขเจ็ดค่ะ มาลบหนึ่ง เจ็ดลบหนึ่งเหลือเลขดับคือเลขหก ทีนี้นะคะเดี๋ยวแอดมินก็จะสรุปให้เพื่อนๆดูนะคะเลขดับแต่ละหลักนะคะมีอะไรบ้าง นี่นะคะก็เป็นหน้าตาสรุปเลขดับแต่ละหลักนะคะดับหลักร้อยดับได้เลขสี่หลักสิบดับได้เลขเจ็ดหลักหน่วยดับได้เลขเก้าดับสิบล่างดับได้เลขแปดและดับหน่วยล่างดับได้เลขหกค่ะ เป็นสูตรเลขดับแต่ละหลักนะคะในงวดวันที่สิบหกตุลาหกสามนะคะ ชุดคูณสามพารวยนะคะ เลขดับชุดนี้จะดับดีดับจริงดับอยู่หรือไม่ก็ต้องมารอลุ้นผลกันค่ะ ช่องนี้ก็เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอนะคะ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเฮงๆรวยๆ ใครตามช่องนี้ขอให้มีโชคทุกคน สวัสดีค่ะ